วันนี้เวลา 8:54 น.ที่โรงแรม Hilton Munich City นครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรม สู่การตื่นรู้ยุโรปภาคประชาชน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญ และคำนึงถึงประโยชน์สุขของประสบนิกรทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะผู้ที่ต้องห่างไกลมาตุภูมิไปอาศัยอยู่ในภาคพื้นยุโรป จึงพระราชทานกิจกรรมหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังหลักสูตร รู้เพื่อตื่นรู้ยุโรปครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 4-5 กรกฎาคม 2567 โดยทรงติดตามและทรงเห็นถึงความก้าวหน้าในการปฏิบัติ จึงพระราชทานต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งครั้งนี้นับเป็นการต่อยอดแก่ผู้ที่เคยศึกษามาแล้ว และเป็นการปูพื้นฐานให้กับผู้ที่มาศึกษาใหม่ ได้นำหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ธรรมนาวาวังไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต กิจกรรมภายในงานเล่าถึงความเป็นมาของโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปภาคประชาชน โดยพระราชยานวชิรชิโนภาสสำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวา ซึ่งเป็นการบรรยายที่เน้นความเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนทำให้ผู้รับฟังเกิดความเข้าใจในหลักธรรมนาวาวัง โดยมีพระรัตนตรัยเป็นหลักยึดขั้นพื้นฐานเน้นเรื่องการเรียนรู้ระบบชีวิต การเรียนรู้อารมณ์ของตนเอง รู้ความจริงของธรรมชาติ และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตามหนทางแห่งอริยมรรคทั้งยังมีการบรรยายธรรมในหัวข้อธรรมนาวาวัง สร้างการตื่นรู้สู่การรู้แจ้ง โดยมีการสอนเครื่องมือให้ผู้ที่เข้าร่วมงานนำหลักธรรมนาวาวังไปปฏิบัติใช้ รวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยฆราวาสและผู้นำพุทธเยาวชน ซึ่งปฏิบัติจนพบกับทางแห่งการดับทุกข์ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้มีการแบ่งกลุ่มสนทนาธรรม ซึ่งมีชาวไทยในยุโรปและครอบครัว ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก รวมถึงชาวต่างชาติอาทิสวีเดน อิตาลี เดนมาร์ก สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ และเนเธอร์แลนด์ เข้าร่วมงานจำนวน 143 คน
สาธุค่ะ คุณรงขาปรบมือให้ได้เลยนะคะ โอเค Dankeschön.
โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกล่าวธรรมปฏิสันถานกับประชาชนที่มาร่วมโครงการในหัวข้อต่างๆอาทิกล่าวถึงสิ่งที่ช่วยส่งเสริมความศรัทธาคือการระลึกถึงพระรัตนตรัย การนำยา7เม็ดซึ่งเป็นจุดเด่นของหลักธรรมนาวาวังไปปฏิบัติประกอบด้วยยาเม็ดที่1และ2เป็นการท่องพระรัตนตรัยและการทักอารมณ์ยาเม็ดที่3และ4ท่องธาตุกรรมฐานและพิจารณากายโดยให้จิตเห็นความจริงของกายสู่ความเป็นธาตุส่วนยาเม็ดที่5 6และ7คือการท่องขันธ์5พิจารณาอารมณ์ลงสู่ความเป็นขันธ์5จนจิตเข้าใจความจริงของจิตเองและเข้าสู่หลักอริยสัจ4อันเป็นที่สุดแห่งการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง ในการนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกับคณะสงฆ์และประชาชน ประกาศพระปริตรถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2568 การจัดโครงการครั้งนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเอาพระราชฤทัยใส่ในทุกสุขพสกนิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงได้พระราชทานโครงการธรรมนาวาวัง เพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้พสกนิกรดำเนินตามรอยธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงประกาศหลักธรรมคำสอนให้เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยทรงแสดงหนทางเข้าถึงซึ่งความดับทุกข์ด้วยมัชฌิมาปฏิปทาหรืออริยมรรคเพื่อความรู้แจ้งแห่งอริยสัจเป็นธรรมอันทรงแสดงแล้วมีผู้รู้ผู้เห็นตามในความปรากฏขึ้นแห่งองค์พระรัตนตรัยครบทั้ง3ประการ โดยเป็นธรรมอันงดงามในเบื้องหน้า งามในท่ามกลางและงามในที่สุด เมื่อทุกคนนำมาประพฤติปฏิบัติก็จะเกิดผลเป็นคุณค่า ตลอดจนเป็นประโยชน์อันสูงสุดคือความดับทุกข์ได้